สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดถึงตัวของแท่นชาร์จไร้สายของ Energea นะครับกับตัวของ MagTrio ครับเป็นตัวที่ผมใช้งานมาแล้วชอบมากใช้งานมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักกลางเดือนมกราคมนะครับตอนนี้เนี่ยร่วมๆจะ 2 เดือนแล้วครับกับตัวของแท่นชาร์จไร้สายอันนี้เนี่ยซึ่งตามปกติเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยได้พูดถึงตัวของแท่นชาร์จไร้สายเลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีแบรนด์ส่งมานะมียี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ส่งมาเนี่ยจากต่างประเทศก็ส่งมา แล้วก็พอใช้ไปเนี่ยเราจะรู้ปัญหาเพราะว่าพอเราใช้เยอะเนี่ยแล้วก็ประกอบกับเราก็มีตัวของแท่นชาร์จไร้สาย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยถ้าบางคนเห็นอยู่บ้างเวลาผมถ่ายอยู่ตรงโต๊ะนี้เนี่ยแล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่เป็นแท่นชาร์จไร้สายตัวเนี้ยของ Hardsider เป็นตัวที่ผมทำรีวิวจริงๆจังๆก่อนหน้านี้เป็นครั้งสุดท้ายเลยก่อนหน้านี้เนี่ยซึ่งตรงเนี้ยณตอนนั้นเนี่ยมันหลายปีมากแล้วเนี่ยมันเป็นยุคที่ตัวของ iPhone มันยังไม่มีตัวของ magsafe การชาร์จเนี่ยมันก็เป็นตัวของ wireless charge แบบปกติก็คือต้องวางให้ตรงตำแหน่งตัวของแผ่นทองแดงในตัวของใต้ตัวของแท่นชาร์จแบบนี้ครับแล้วก็ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยตัวของ Hardsider เป็นยี่ห้อแรกๆครับที่ทำนะตอนนั้นเนี่ยแล้วก็มีหัวชาร์จที่เป็นตัว Apple Watch ที่เป็นแบบ MFI เนี่ยเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตอนนั้นโหผมกดสั่งแบบไม่คิดเลยครับซึ่งผ่านมาหลายปีแล้วครับตอนนี้มีส่งมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมมาชอบตัวนี้เพราะว่า ไม่เจอปัญหาอะไรในการใช้งานก็เลยอยากมาบอกนะครับกับทุกคนที่สนใจเนี่ยว่าตัวเนี้ยการใช้งานมันเป็นยังไงบ้างกับตัวของ Energea MagTrio ตัวนี้ครับ สำหรับแท่นชาร์จตัวของ Energea Trio ตัวนี้นะครับเป็นแท่นชาร์จแบบ 3 in 1 หมายความว่าเราสามารถที่จะชาร์จได้ 3 อุปกรณ์พร้อมกันครับได้แก่ตัวของ iPhone AirPods แล้วก็รวมถึงตัวของ Apple Watch นะครับตรงนี้เพียงแต่ว่าเวลาที่จะชาร์จ Apple Watch เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้สาย Apple Watch ของเราเนี่ยเข้ามาต่อลักษณะนี้ครับแล้วก็ซ่อนสายไว้ด้านหลังของตัว MagTrio อันนี้ครับซึ่งการซ่อนสายชาร์จ Apple Watch เข้าไปในตัวของ Energea MagTrio ตัวนี้นะครับจะรองรับความยาวสายอยู่ที่ 1 เมตรนะครับแล้วก็ขดๆไป ในตามร่องตามที่ผมทำให้ดูเนี่ยพอเราขดๆไปเสร็จเนี่ยมันจะเห็นแล้วครับว่าจะมีช่องเสียบนะครับอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือตัวของ USB-A หรือ USB-C นั่นทำให้ใครมีสายตัวของ Apple Watch ที่ทั้งเป็นตัวของ A หรือ C เนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวของช่องเสียบของตัว Energea MagTrio ตัวนี้ได้ครับส่วนข้างใต้ของตัว Energea MagTrio ตัวนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าจะมีแถบสีดำ2แถบครับนั่นคือแถบยางที่ทำให้เวลาที่เราวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยเวลาวางไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนได้ง่ายๆครับมันจะค่อนข้างอยู่กับที่พอสมควรนะทุกคนอันนี้ถือเป็นเรื่องดีครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวแถบยางอันเนี้ยเวลาที่จะใช้ไปเนี่ย มันจะมีฝุ่นมาเกาะอยู่แล้วซึ่งเวลาที่ฝุ่นมาเกาะเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้การยึดเกาะเนี่ยมันน้อยลงครับเราสามารถที่จะเอาผ้าชุบน้ำมันมาเนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดฝุ่นได้ หรือจะเอาตัวของสกอตเทปเนี่ยมาแปะๆฝุ่นออกเนี่ยเพื่อให้การยึดเกาะเวลาที่เราวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยมันมั่นคงเหมือนเดิมได้ครับแล้วก็ด้านท้ายของตัวแท่นชาร์จตัวของ MagTrio ตัวนี้นะครับก็คือเขาจะเป็นช่องชาร์จแบบ USB-C นะครับในกล่องจะไม่มีตัวของอะแดปเตอร์มาให้เราสามารถใช้อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ที่เรามีเนี่ยเสียบเข้าไปกับตัวของด้านหลังของตัว Energea MagTrio ตัวนี้ เพื่อให้ครอบคลุมการใช้งานกับตัวของทั้ง 3 อุปกรณ์เวลาที่เราชาร์จได้เลยครับในการใช้งานตัวของ Energea MagTrio ตลอดระยะเวลาเกือบ 2 เดือนของผมนะครับ setup จริงๆเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้เนี่ยแหละครับ พอเราเสียบสายเข้ากับตัวของอะแดปเตอร์เสร็จร้อยวางอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยอย่างในกรณีของผมเนี่ยก็คือผมจะวางไว้อยู่เยื้องๆไปทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่ชำเลืองมองเนี่ยให้สามารถชำเลืองมองที่หน้าจอได้เลยนะครับถ้าจังหวะที่แบบอ่านข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวตั้งนะเราดูที่เป็น ใน Twitter เป็นแนวตั้งใน Facebook เป็นแนวตั้งอ่านข่าวเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็เป็นแนวตั้ง แต่ถ้ากลับกันเนี่ยเราจะดู Netflix นิดๆหน่อยๆ หรือดูใน YouTube นิดๆหน่อยๆเนี่ยเราสามารถพลิกให้ตัวของโทรศัพท์เนี่ยกลายเป็นแนวนอนได้ด้วยครับ จากตัวตอนที่เราเวลาชาร์จกับตัวของ MagTrio อันนี้ได้เลยครับรวมถึงคนที่มี AirPods ที่รองรับเรื่องการชาร์จไร้สายนะครับเราก็สามารถเอาตัวของ AirPods เนี่ยไปวางที่ด้านหลังของตัวแท่นชาร์จได้เลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยว่าเวลาที่เราวางไปเนี่ย ถ้าเป็นตัวของ AirPods ที่มันมีแม่เหล็กอยู่ตรงด้านหลังแบบเนี้ยที่มันรองรับเรื่องการชาร์จกับ magsafe อยู่แล้วเนี่ยเวลาที่เราวางไปครับมันจะรู้สึกว่ามันกรึบดูดเข้าไปทำให้มันตรงตำแหน่ง แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้เลยครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเล็งอะไรเลยครับ เราจับจุดนิดนึงว่าเวลาที่เราวางชาร์จไปเนี่ยเฮ้ยมันดูดเข้าไปประมาณไหน หรือเราวางไปตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยมันสะดวกมากครับ รวมถึงถ้าใครที่ใช้ตัวของ AirPods Pro 2 เนี่ยตรงเนี้ยมันจะสะดวกเพิ่มขึ้นตรงที่เวลาที่เราวางชาร์จแบบไร้สาย เข้ากับตัวของ AirPods Pro 2 เนี่ยมันจะมีเสียงตรึ้งขึ้นมานิดนึงครับ นั่นทำให้เราสามารถรู้ได้ว่า อ๋อ ตอนนี้มันชาร์จแล้วนะ อย่างที่ผมทำดูตรงนี้ครับ ได้ยินไหมครับ เมื่อกี้มันตรึ้งขึ้นมา นั่นเท่ากับว่าตัวของ AirPods Pro 2 ที่ผมวางเข้าไปเนี่ย โดยที่ผมไม่ต้องดูอะไรเลยเนี่ย ใช้ความรู้สึกจับเลยครับว่าแบบเอ้ยแม่เหล็กมันดูดเข้าไปปุ๊บ ตรงนั้นเนี่ยมันก็ปรึ้งขึ้นมาแล้วมันก็ทำการชาร์จได้เลยครับ ส่วนถ้าใครที่มีตัวของ Apple Watch นะครับ ตรงนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่าเราใช้สายของเราเองเนี่ยตรงนี้ยังไงซะมันก็ชาร์จได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนที่เราวางชาร์จไปเนี่ยมันจะแขวนอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้อันนี้ผมแนะนำนิดนึงครับจากที่ผมใช้งานมาเกือบ2 เดือนเนี่ยก็คืออย่าตั้งให้ตัวของความชันเนี่ยมันแบบชันมากจนเกือบจะแบบ 90 องศาแบบนี้ เพราะเวลาที่เราวางไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจัดแจงให้ตัวขององศาเนี่ยมันชันขึ้นมาหน่อยแบบเกือบตั้งแบบ 90 องศาเนี่ยเวลาที่เราชาร์จตรง Apple Watch นะครับด้วยความ Apple Watch มันจะมีน้ำหนักอยู่นิดนึงตัวของที่เป็นตัวของที่ชาร์จด้านหลังของ Apple Watch เนี่ยแม่เหล็กมันไม่ได้แน่นหนามากครับ มันจะมีจังหวะบางทีแบบตรง Apple Watch มันจะเคลื่อนมานิดนึงครับ มันทำให้การชาร์จอาจจะแบบไม่ได้ชาร์จได้ 100%นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่มี Apple Watch เนี่ยผมแนะนำว่าให้ผลักตัวของแท่นชาร์จเนี่ยเอียงไปนิดนึงครับ เพื่อให้เวลาที่เราชาร์จตัวของ Apple Watch เนี่ยมันจะได้น้ำหนักเนี่ยมันจะได้ไม่ทิ้งลงมามาก มันจะทำให้การชาร์จเนี่ยสามารถที่จะชาร์จได้ตลอดรอดฝั่งครับ รวมถึงคนที่ใช้ตัวของ Apple Watch Ultra นะครับ อันเนี้ยผมก็ไปหาข้อมูลมา เพราะว่าด้วยความอันเนี้ยในหน้าเว็บเขาก็โชว์แต่ตัวของ Apple Watch ธรรมดา ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะชาร์จตัวของ Ultra ได้ไหม มันน้ำหนักเยอะ สรุปก็คือมันสามารถที่จะชาร์จได้นะครับ แล้วก็ตัวของพื้นที่ที่มันมีเหลืออยู่เนี่ยมันเพียงพอกับการชาร์จตัวของ Apple Watch Ultra ในแบบที่ปกติแบบที่ไม่ใส่เคสอะไรหนาๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะวางตัว Apple Watch Ultra เนี่ยชาร์จได้ด้วยครับ จากที่ผมได้ใช้งานตัวของ Energea MagTrio ตัวนี้มาร่วม 2 เดือนเนี่ยถามว่าเจอปัญหาอะไรในการใช้งานบ้างไหมถ้าในทางเทคนิคเนี่ยไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ไม่เจอปัญหาเรื่องความร้อน ซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยพอของพวกเนี้ยส่งมาให้ผมเนี่ยผมจะเพ่งเล็งเป็นพิเศษแหละครับว่ามีปัญหาเรื่องความร้อนไหมความร้อนขึ้นเตือนบนหน้าจอไหมชาร์จได้สม่ำเสมอตลอดรอดฝั่งไหมทุกๆ ครั้งที่เอามาชาร์จผมก็จะสังเกต ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา 2 เดือนเนี่ยเอาจริงน้อยมากเวลาที่ test พวกเนี้ยต้องมาดูต้องมาอะไรเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยผ่านฉลุยครับไม่เจอปัญหาอะไรในการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จตัวของ iPhone เครื่องเดียว หรือชาร์จ 3 อุปกรณ์พร้อมกัน ก็ไม่เจอปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นเตือนบนหน้าจอครับซึ่งอันนี้ถือว่าผ่านสำหรับผมนะครับถ้าจะมีปัญหาเนี่ยก็คือข้อเดียวเลยครับอย่างที่บอกไปตอนที่ชาร์จตัวของ Apple Watch เนี่ยว่าถ้าเราวางตัวของแท่นชาร์จให้มันชันมากหน่อยเนี่ยบางทีมันมีจังหวะที่ตัวของ Apple Watch มันหล่นมานิดนึงครับมันจะทำให้การชาร์จเนี่ยมันจะแบบรู้สึกว่ามันชาร์จไม่ได้ 100%ตรงนี้ก็มันก็ไม่เชิงว่าเป็นปัญหาเทคนิคอะไรก็แค่เราผลักให้ตัวของแท่นชาร์จเนี่ยมันเอียงลงไปหน่อยหนึ่งตรงนี้ครับมันจะได้ตัวของ Apple Watch เนี่ยมันจะได้ไม่ทิ้งน้ำหนักลงมาด้านล่างเยอะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะวางชาร์จ 3 อุปกรณ์พร้อมกันได้อย่างไม่มีปัญหาครับส่วนการใช้งานนอกสถานที่ระหว่างเดินทางเนี่ยผมคงไม่สามารถพกตัวของแท่นชาร์จ wireless อันนี้ออกไปใช้งานด้วยได้ นั่นทำให้ทาง Energea เนี่ยส่งตัวของ power bank อันนี้มาให้ครับเป็นตัว power bank ที่ผมใช้งานมาควบคู่กับตัวของแท่นชาร์จไร้สายอันนี้นะครับซึ่งตัวของ power bank อันนี้สามารถที่จะชาร์จให้กับ iPhone ลักษณะที่เป็นชาร์จแบบมีสายผ่านทางสาย Lightning to USB-C ได้ปกติครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จให้กับ iPhone ลักษณะที่เป็นตัวของ magsafe แบบนี้ก็ได้ครับ ซึ่งตัวของปริมาณไฟที่อยู่ใน power bank อันนี้เนี่ยมีปริมาณไฟอยู่ 10,000 มิลลิแอมป์ครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวของ power bank ของ Energea เนี่ยได้รับของตัวของมอกแล้วนะครับ ผ่านทางมอกในประเทศไทยเรียบร้อยครับ ผมใช้งานตัวของ Power bank ของ Energea เนี้ยมา 2 ทริปแล้วครับ ก็คือไปพัทยานะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งกลับมาเนี่ยก็คือไปสิงคโปร์ครับ เท่าที่ผมใช้งานมานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมใช้งานมาร่วมๆเกือบ 2 เดือนเท่าๆกับตัวของแท่นชาร์จตัวของ MagTrio อันนี้เหมือนกัน สามารถที่จะชาร์จไฟให้กับ iPhone 14 Pro ของผมเนี่ย จาก 20%ถึง 80%เนี่ยไม่ว่าจะชาร์จผ่านทางใช้สายหรือทางที่เป็นตัวของ wireless charge ตัวของ magsafe เนี่ยสามารถที่จะชาร์จให้ได้อย่างน้อย 2 ครั้งครับตรงนั้นถือว่าสะดวกมากแล้วก็โอเคแน่นอนไว้ใจได้ในการชาร์จนะครับ ซึ่งในการชาร์จตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกับของ Apple นิดนึง ถ้าเป็นของ Apple ตัวเนี้ย ใครมีตัวของ Apple อันเนี้ยครับอันเนี้ยก็สะดวกครับ ซึ่งมันเป็นตอนที่ Apple ออกมาผมก็กรี๊ดกร๊าดเหมือนกัน แต่คือ ตัวที่ Apple ออกมาเนี่ย Apple ออกแบบมาว่า มันเป็นการชาร์จในระหว่างวันแบบฉุกเฉินนะมันทำให้ตัวของไฟในตัวของ power bank ของ Apple เนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก เวลาที่เราวางชาร์จไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะชาร์จแบบ auto ครับแบบนี้ครับ แล้วก็จังหวะการชาร์จจากที่ตัวของโทรศัพท์เหลือแบตอยู่ 20%ให้ขึ้นไปถึงที่ 80%เนี่ย ถ้าเป็นตัวของ power bank ของ Apple เนี่ย ไม่สามารถที่จะชาร์จได้ถึง 80%นะครับ ปริมๆอยู่ที่ประมาณสัก 65%อะไรแบบนั้นเนี่ยตัวแบตเตอรี่ในตัว power bank ของ Apple ก็หมดไปแล้วครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวของ Energea power bank อันนี้ที่สามารถที่จะชาร์จจาก 20 ถึง 80%ในตัวของ iPhone 14 Pro ได้ 2 ครั้งครับ เวลาที่ชาร์จเนี่ยจะแตกต่างกับของ Apple นิดนึงตรงที่มันจะไม่ได้สตาร์ทการชาร์จอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราประกบเข้าไปโดยที่เรายังไม่ได้ใช้ตัวของ power bank ก่อนเลยเนี่ย มันจะยังไม่ชาร์จทันทีจนกว่าเราจะกดที่ปุ่มตัวของ power bank ที่ตรงด้านใต้นิดนึงพอเรากดปุ่มไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็การชาร์จเนี่ย มันก็จะทำการชาร์จให้กับตัวของโทรศัพท์ของเราได้เลยครับ ทั้งคู่ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ โดยตัวของ power bank อันนี้เนี่ยนอกจากสีดำที่ผมได้มานานแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาจะเริ่มจำหน่ายในสีอื่นๆด้วย มีหลายสีมากให้เลือกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ลองไปดูอ๋อแล้วที่สำคัญตรงนี้เนี่ยตัวของ power bank เขาจะมีขากางออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะครับทำให้เวลาที่เราชาร์จตัวของ iPhone เนี่ยจังหวะการชาร์จถ้าเราเบื่อๆนั่งอยู่ในสนามบินปุ๊บเราวางชาร์จไปแล้วเราดู Netflix ดู YouTube ในระหว่างที่รอเครื่องบินได้เลยครับ ตรงนี้ถือว่าสะดวกมากครับ ใครสนใจตอนนี้เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับว่าทั้งคู่ตอนนี้มีจำหน่ายที่ไหนบ้างนะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ